นี้มันกี่พัน รถดีๆมากเท่าไหร่ลองไปซื้อดู ขนาดลูกเดินข้ามมึงอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวรถกูจะพัง เดี๋ยวสีมันจะถลอก โทสะจะมากขึ้น ทั้งหมดที่เป็นวัตถุไม่ได้ไปให้ท่านพบสิ่งที่เรียกว่าสันติสุขและสันติภาพ ท่านจะพบความร้อนดังนั้นความร้อนอย่างนี้หาน้ำอื่นดับไม่ได้ ต้องน้ำธรรม เอาละโลกใบนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่เราขอเป็นนกกระจาบ ไปชุบน้ำมาพลอย โอ้แต่นกกระจาบตัวนั้นดีมาก พระอินทร์ไม่ ให้นกกระจาบต้องทรมานอยู่คนเดียวพระอินทร์ก็เลยจัดการมันดับไฟ นั้นการศึกษาที่จะพากันไปรอด ก็คือการศึกษาที่ลด ค่านิยม ที่มันปลุกเราจนกระทั่งไม่มีโอกาสพบพ่อพบแม่พบพี่พบน้อง ขอยกตัวอย่างคนหนึ่งคนบ้านเรา แม่ไม่อยากให้ลูกต้องทำนา ลูกแม่ขอลำบาก พ่อเธอตายแล้ว ขอเธอ อย่ามาลำบากเหมือนแม่ ไปลูกเรียน ลูกคนนี้เรียนเก่งมาก เรียนจบปริญญาตรีเมืองไทย ไปเรียนต่อ ประเทศไหนที่ ออสเตรเลียใช่ไหม ที่มี จิงโจ้ ออสเตรเลีย ไปเรียนต่อโทเอกและทำงานอยู่ที่นั่น พอทำงานมีครอบครัวอยู่ที่นั่น ดูนะแม่ต้องขายนาด้วยอะไรด้วยไปเพื่อลูกเรียน จนจบเสร็จแล้วไปรับใช้ใครทั้งโลกเว้นคนเดียวคือ แม่ตัว มีน้องสาวคนอยู่กับแม่ ไอ้คนที่อยู่นั้นคือคนโง่ ไม่มีการศึกษานะ คนมีการศึกษาคือคนที่ต้องไม่รับผิดชอบแม่และพ่อ ไม่ดูแล อยู่จน แม่ตาย ได้มาพบแม่ 2-3 ครั้งเอง แม่ก็ดีใจลูกฉันเป็นด็อกเตอร์ แต่ไม่ใช่ด็อกเตอร์นี้นะ ลูกฉันเป็นด็อกเตอร์ ตายครับ ด็อกเตอร์ก็สั่งน้องสาวว่าให้เอาศพแม่ใส่รถเหมารถมาแล้วให้มาทำงานศพที่กรุงเทพ เพราะว่าภรรยาและลูกเนี่ยไม่ คุ้นกับบ้านนอกอย่างเรา น่าเป็นไหมเนี่ยการศึกษาอย่างนี้น่าเป็นไหม ใครอยากได้การศึกษาแบบนี้บ้างยกมือ รู้เรียงสาหมดเลยนะ แต่ น้องสาวก็เอาแม่ใส่รถตู้ เหมามาทำงานศพที่วัดชลประทาน พอทำงานศพเสร็จ ลูกเขางอแงบอกเขาไม่ได้ร้อนมันไม่ไหวร้อนอยากกลับ เผาศพแม่เสร็จสั่งน้องว่าช่วยจัดการเอาไปบรรจุกระดูกทำยังไงก็ได้ที่ต้องจำเป็นกลับก่อนแล้ว ในการศึกษาที่ มันเจ็บปวด เราก็ถูกวิ่งไล่ตามระบบการศึกษาบ้านนอกเลยเป็นที่อยู่ของคนแก่คนชราอย่างทั่วถึง แต่ถ้าฟังอาจารย์แล้วฉันว่าฉันมีอนาคตนะอาจารย์เนี่ยบอกตรงนะอาจารย์นะแต่อย่าพูดวันนี้จบแล้วอาจารย์ไม่สานต่อความคิดอาจารย์นะ ฉันจดไว้หมดแล้วล่ะ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าร่วมมือกันเดินถูกทางนะ ช่วยคนทั้งหมดไม่ได้ ก็ขอให้แสดงตัวเองเป็น นกอะไรฮะ นกอะไร นกกระจิบนกกระจิบนกกระจาบอะ นกนี่ประหลาดมากแล้วเขาบอกเขาพาไปขังไว้แล้วให้ออกลูก เป็นช่วงเป็นช่วง 2-3 ช่วงนั้นนึกว่าตัดสัญชาตญาณมันได้ ไม่ปล่อยออกมามันก็ทำรังเหมือนเดิมฮะ แต่ของเรานี่ประหลาดที่พอมาจากบ้านนอกนิดเดียวลืมบ้านนอกแม้แต่ควายเดินกูยังไม่รู้จักอ่ะ มนุษย์นกกระจาบไม่มีตรงนี้ หรือว่าฉันพูดผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เขาเป็นนกกระจาบจริงๆนะฮะครูบาอาจารย์ นี่จริงไหมหรอ ชาตินี้มันมีเวลาของชีวิต ทั้งหมดเนี่ยฉันว่าไม่เกิน50 ปีก็ลาโลกแล้ว มาเป็นนกกระจาบกันไหมล่ะ ทำเอาอะไรตรงนั้นแหละสักรังหนึ่งให้ได้ ดูแลได้ แล้วเรามีหัวหน้านกกระจาบแล้ว ฉันขอเป็นผู้หนึ่ง ที่คิดว่าชีวิตนี้น่าจะมีร่องรอยอะไรเหลือไว้ในคนอายุรุ่นพวกเราทำไปบ้าง ฉันเชื่อลูกเณรฉันเชื่อพระในวัด ที่มันนั่งอยู่ท่านเนี่ยทั้งหมด ลองไปถามดูดิว่าถ้ามาบวชวัดนี้เนี่ยมาบวชตามพิธีการหรือมาบวชเพื่อ ฝึกหัดให้ตัวเองได้เข้าเกี่ยวข้องศาสนาอย่างมีคุณค่า อยากให้ครูบาอาจารย์ไปนั่งสัมภาษณ์พระ นั่งสัมภาษณ์เณร แล้วท่านจะรู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตถ้าเราต้องการความสุขที่แท้จริงท่าน ต้องมาจาก การจัดการศึกษาให้ตัวเองอย่างถูกต้อง อาจารย์สุดท้ายอาจารย์ลองฝากอะไรที่มันประทับใจเหมือนอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยมัน เห็นภาพเลยจ้ะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยากจะคุย กับเพื่อนเพื่อนครูอาจารย์ของเรา คือเรื่องการศึกษาเนี่ย ผมเนี่ย ฟังมาตั้งแต่เด็กๆสมัยเด็กๆอายุ13 14 15 ปีไปที่ไหนอภิปรายที่ไหนไปที่ไหนก็ไปเกือบทุกที่ที่ไปได้ไปฟังการศึกษา แล้วก็พบว่า ปัญหาการศึกษาของไทยเนี่ย ฟังเวทีไหนเนี่ย ก็มีปัญหาเวทีนั้น ฟังที่ไหนก็มีปัญหาที่นั่น คนที่เป็นรัฐมนตรีพูดก็มีปัญหาในมุมมองของรัฐมนตรี ฟังนักการศึกษาพูดก็เป็นปัญหาในมุมมองของนักการศึกษา ฟังนักศึกษานักเรียนพูดก็เป็นปัญหาของนักศึกษานักเรียน โดยสรุปแล้วเนี่ย ปัญหาเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคนไทยเราเนี่ยปัญหาเยอะ ปัญหาทางการศึกษานี่ก็เยอะล้นพ้นตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะแก้ปัญหาแบบวิถีพุทธเนี่ยแบบชาวพุทธเนี่ยนะ เอาให้มันมาใกล้ๆ เอาให้ใกล้ๆ ใกล้ๆก็คือมาหาตัวเราเอง มาหาตัวเราเองผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะเราจะไปแก้คนอื่นก็ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเอาผมขออนุญาตคุยกับน้องๆของผม6 7 80 คนที่มาจากมหาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์เนี่ยแล้วก็ฝากถึงเพื่อนสาธมิกอื่นด้วยคือว่า คือ ในการทำงานของเราเนี่ยผมคิดว่า ส่วนหนึ่งแน่นอนเราทำงานเราเรียนหนังสือจบแล้วทำงานเพื่อให้ได้อาชีพ โอเคเรามีอาชีพเพื่อให้ได้เงินโอเคเราได้เงิน แต่นั่นมันคือการเรียนการทำงานขั้นประถม นั่นคือการทำงานขั้นประถมของชีวิตนะ น้องๆก็เราทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่เพื่อประกอบอาชีพอยู่ในวัยนี้ทำอย่างนี้โอเคเลยน้องโอเฮดยาวไปเลยทำเลย แต่ยังไงก็ตามที่อยากจะเชิญชวนก็คือว่า เราคิดว่า เราต้องทำงานในส่วนที่เกินไปกว่านั้นอีกสักระดับหนึ่ง ถ้าเราทำได้และอยากจะเชิญชวนให้ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมคิดว่าพวกเราส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่เนี่ย เราเป็นครู เราเป็นครูโดยอาชีพเนี่ยเราเป็นครูกันอยู่แล้ว เพราะว่าเราเรียนหนังสือจบมาสอบบรรจุเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นอะไรต่างๆทีนี้ที่อยากจะคุยกับพวกเราก็คือว่า ผมเข้าใจว่า ผมคิดว่า น้องๆของเราที่อยู่ที่นี่เนี่ยจำนวนไม่น้อย ที่อยากจะเป็นมากกว่านั้นที่อยากจะทำมากกว่านั้นนั่นคือหมายความว่าที่อยากจะเป็นคนสร้างครู ของประเทศไทย อันนี้อยากจะถามแล้วเดี๋ยวเราค่อยตอบกรรมการภายในของพวกเราก็ได้ว่าผมอยากจะรู้ว่าอาจารย์ของพวกเราเนี่ยมีใครบ้าง ที่อยากจะเป็นคนสร้างครู ไม่ใช่เรียนสอนเด็กเพื่อจะไปเป็นครูธรรมดานะ ที่เอามาคนสร้างครูเพื่อแก้ปัญหาของประเทศว่าอะไรหรือน้อยๆก็อุดช่องว่างช่องเล็กๆแต่มันใหญ่มากที่มันยาวมากที่เรามองเห็นเนี่ยอันนี้อยากจะเชิญชวนพวกเราให้พวกเราคิด แล้วก็อยากจะคุยกับพวกเราทุกท่านที่อยู่ที่นี่ว่า หลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อได้คุยกับพวกเราในช่วง2 วันผมคิดว่า หลวงพ่อได้ให้หลักคิดกับพวกเราไว้เนี่ยมากมากจนคิดว่ามันเป็นภาระไม่ใช่เป็นภาระเป็นงานที่ท้าทายขอพูดอย่างนี้เลยกันเพราะมันเป็นงานที่ท้าทายมากๆของเราของคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์ เมื่อวานน้องๆพวกเราคงจำได้ว่าหลวงพ่อบอกว่า พวกเราเรียนเยอะ เราเรียนมาก แต่เราได้ใช้มันน้อยเหลือเกิน เราเรียนจบปริญญาโทจบปริญญาเอกจบ3 สาขา4 สาขาถามว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงได้ใช้มากน้อยเพียงไหนเราได้ใช้น้อยอันนี้ข้อหนึ่งใช่ไหมที่หลวงพ่อพูดให้เราฟังเมื่อวาน ข้อที่สอง หลวงพ่อบอกอะไรเราหลวงพ่อบอกเราว่า มันเสียดายชีวิตนะ มันเสียดายชีวิตนะ ถ้าทำไปทำไปในที่สุดมีแต่ลายเซ็นอย่างเดียว พวกเราคงนึกได้นะว่าหลวงพ่อบอกมันเสียดายชีวิตมากเลยถ้าพวกเราเรียนจบมาเยอะไปทำงานเป็นอาจารย์มหาลัยทำนั่นทำนี่ในที่สุดก็ดิ้นรนไปหาตำแหน่งบริหาร ตำแหน่งบริหารเป็นอธิการรองอธิการเป็นคณบดีเป็นนั่นเป็นนี่ซึ่งเป็นงานทำงานธุรการงานลายเซ็น ไม่ใช่เป็นงานที่ได้เสริมสร้างสติปัญญาของคนมากนักอันนี้คิดว่าเป็นหลักคิดข้อสำคัญมากๆอันหนึ่งนะฮะ หลวงพ่อก็บอกว่าถ้าพวกเราคนส่วนใหญ่ที่เราทำงานอยู่เราดิ้นไปหาตรงนั้นแสดงว่าเรากำลังจะเดินไปหาที่ตกงานใช่ไหมนะพี่ และที่สำคัญมากๆก็คือว่าหลวงพ่อได้จุดประกายให้พวกเราฟังว่า หลวงพ่อปัญญาเนี่ย ที่ท่านสอนมากเนี่ย คือสอนแบบเพิ่มวิธีคิดให้กับคนเพราะฉะนั้นขอให้น้องๆของเราที่เป็นครูอาจารย์ทุกคน อยากจะเอาตัวนี้ใส่ไปเยอะๆคือทำอย่างไรก็ได้ทุกครั้งทุกครั้งที่เราสอนสอนเพื่อเพิ่มวิธีคิดให้กับคนนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรามาอยู่ที่นี่กัน2 วันเนี่ยเราเห็นแล้วน้องๆทุกคนคงตอบคำถามให้กับตัวเองได้แล้วว่าที่นี่ เหมาะที่จะเป็นที่ฝึกครูเพื่อไปแก้ปัญหาให้กับสังคมได้หรือไม่พวกน้องๆก็ค่อยๆตอบเอง ถ้าน้องๆตอบว่าใช่ ที่นี่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอาจารย์ ได้เตรียมที่ไว้ให้พวกเราแล้ว น้องๆอย่าคิดว่าปทุมธานีจังหวัดเล็กเรามีมหาลัยโดยชื่อมีอยู่ 7-8 มหาวิทยาลัยนั่นของชาวบ้านนั่นเยอะเลยแต่ถ้าน้องๆมาช่วยกันทำที่นี่นะ เราจะทำหนึ่งที่เนี่ยเราสามารถไปแซมช่องว่างของมหาลัย8แห่งที่มีอยู่เนี่ย เราทำได้มากมายมหาศาล อันนี้เป็นโจทย์อันนี้เป็นโจทย์ทางการศึกษา ที่จะฝากไว้กับน้องๆของเราทุกคนและเดี๋ยวเราก็ช่วยกันคิดว่าเรากลับไปถึงที่ทำงานของพวกเราแล้ว เป็นไปเมื่อเรากลับไปถึงที่ทำงานแล้วผมคิดว่าถ้ามหาลัยของเราจะได้มาช่วยเสริมเรื่องพวกนี้ท่านอธิการบดีของเราท่านนายกสภามหาลัยของเราท่านผู้บริหารทุกคนคงจะมีความสุขคงจะมีความสุขนะคงจะมีความสุขเพราะนั้นผมคิดว่าการศึกษาเนี่ยพอห่างวัดมากเกินไปเนี่ยภายใต้บริบทของวัฒนธรรมไทย มันจะมีปัญหาอย่างนี้ มันจะมีปัญหาอย่างนี้เพราะว่านักการศึกษาที่เป็นแบบนักการศึกษาธรรมดาเขาไปเรียนมาจากตะวันตก เขาเอาวิธีคิดแบบตะวันตก เขาไม่ได้เป็นนักการศึกษาที่คิดแบบไทยหรือแบบตะวันออกที่เราเข้าใจ เราจะเห็นได้ว่าหลวงพ่ออธิบายให้เราฟังว่าการศึกษาเนี่ยไม่ใช่เรียนท่อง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 บ่นบ่นจำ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 เขียนเขียนเขียนต่อปาก การศึกษาเนี่ยถ้าไม่รู้จักตัวเองนี่ก็คือไม่ใช่การศึกษานี่ง่ายๆเลยตรรกะปรัชญาพื้นฐานว่า เรียนด้วยการท่องเรียนด้วยวิธีอย่างนี้เราฟังคนอื่นเราฟังตามคนอื่นเราพูดตามคนอื่นเราคิดตามคนอื่นแล้วเราก็ทำตามคนอื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงเหวตามคนอื่น เพราะวงจรอันนี้มันเป็นวงจรอุบาทอันหนึ่งในของสังคมมนุษย์ปุถุชนมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันจะยกมาตรฐานทางการศึกษาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราไม่สามารถห่างจากศาสนาได้เราไม่สามารถห่างจากศาสนาได้เพราะฉะนั้นวิธีอันหนึ่งที่สำคัญก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะฮะที่อยู่ที่นี่ถ้าทุกๆท่านเลยญาติธรรมทุกท่านเลยที่อยู่ที่นี่ผมคิดว่าหลวงพ่อเนี่ยได้สร้างเสนาสนะได้สร้างสถานที่ที่เนี้ยพร้อมจะเป็นได้ทุกอย่างถ้าจะให้เป็นวิทยาลัยก็เป็นวิทยาลัยเป็นมหาลัยก็เป็นมหาลัยเป็นโรงเรียนก็เป็นอะไรเป็นสถาบันก็เป็นสถาบันผมว่าที่นี่มันมีมูลค่าเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินผมคิดว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ย เราถ้าหากว่าทุกคนจะมาตายกันได้รวมกันเนี่ย ที่นี่เนี่ยจะยิ่งใหญ่ จะยิ่งใหญ่มากเพราะนั้นกับผมก็อยาก จะขอพูดคุยด้วยเวลาที่จำกัดกับท่านทั้งหลายเพียงแค่นี้แล้วก็แค่ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณอาจารย์และก็พระเถรานุเถระทุกท่านและก็ญาติธรรมทุกท่านที่ได้ให้โอกาสในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
น่าชื่นใจ ให้จำไว้เวลาถ้าเกี่ยวข้องกับ ฆราวาสปรบมือ อันนี้ไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมที่ผิด แต่เราไม่ค่อยจะจับถูกเลยไม่รู้จะยกมือไหว้หรือจะตบมือหรือทำไมกูทำไม่ถูกแล้วดังนั้นทุกครั้ง พอพูดจบ หรือแนะนำตัว ก็ต้อง ปรบมือถ้าเป็นพระ สาธุอยู่ในเวทีไหนก็ต้องสาธุนี่คือวัฒนธรรม สุดท้ายก่อนที่เราจะทำเรื่องอื่น เพื่อสรุปการศึกษาวันนี้ฉันทำอนุสาวรีย์ไว้ที่ข้างหน้านะ แต่เชื่อว่าไม่มีใครอ่านหรอก คือเขาทำเจดีย์เขาทำหอระฆังทั้งสองอย่างดูสวยงามหมด ฉันก็เลยมิกมาอยู่ที่เดียวกันเลยฮะ เจดีย์ระฆังเสีย แล้วเจดีย์ระฆังทำไมทำทำไม ก็เพื่อต้องการจะบอกว่า เอาว่าตามเจดีย์ระฆัง
เจดีย์ระฆัง
Bomb to Bell
Bomb to Bell
สันติสุขสันติภาพ
สันติสุขสันติภาพ
เงินทอง
เงินทอง
คือ